มขึ้นแล้วครับสำหรับครึ่งหลัง ของทีม ตอนนี้บอลยังอยู่ที่ผู้สุนสัตว์ปล่อยลูกนี้ไม่ทัน
ทำไมถือว่าจับตรงติดตั้งไม่กี่แต้ม จับบอลตรงติดตั้งไม่รือเอานะ
ตอนนี้บอลยังอยู่ที่ ทีม มาแป๊บเดียวว่ายังไงลูกนี้
ไหนพลิกไหนพลิก เหลืองเล่นเหลืองเล่น
ลูกนี้ว่ายังไง สกัดไปได้ ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่ทีม มันได้สักที มันได้สักทีส่งให้กับบังวี ว่ายังไงลูกนี้บอลยังอยู่ที่ ทีมมาแป๊บเดียวสัตว์ โอ้ยลูกนี้
ไม่ ได้ก็บีบได้ ดูไว้
โอ้ยยังไงบอลยังอยู่ที่บังวี แทงช่องมาลูกนี้ โอ้ยเฮียหลีลงไปแล้วครับ เฮียหลีอย่าไปเสียบเขาเฮียหลี โอ้ยยังไงลูกนี้บอลยังอยู่ที่ ทีมมาแป๊บเดียวซัดไปยัดกันเองลูกนี้โอ้ ไม่มีดวงนะวันนี้ โอ้โหยังไม่ออกลูกนี้ว่ายังไงเฮียหลีโอ้โห เฮียหลีไม่วิ่งเลย เฮียหลีเน้นเสียบ ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่บังวี บังวีว่ายังไงจ่ายให้กับเบอร์23เบอร์23ให้กับเฮียหลี เฮียหลีล็อกไปลูกนี้เฮียหลีอย่าลงเฮียหลีอย่าเสียบ ว่ายังไงลูกนี้บอลยังอยู่ที่ ทีมมาแป๊บเดียว
ดึงมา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  แม่แม่
มาแป๊บเดียวว่ายังไงบังตื้อ โอ้ล็อกเฮียหลีเฮียหลีจะเสียบ เอามือผู้รักษาประตู ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่บังวี บังวีส่ง ให้กับเบอร์18ลูกนี้โอ้ ว่ายังไงลูกนี้บอลยังอยู่ที่ทีมมาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียวว่ายังไงเบอร์13โอ้ยเฮียหลีอย่าเสียบเลยโอ้ยเฮียหลีจับเสียบโอ้ยเฮียหลีโอ้ยเฮียหลีโอ้ยเฮียหลีจับเสียบ ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่ทีม ออกข้างไปลูกนี้ ว่ายังไงลูกนี้ก็ตั้งล่างเลยไปโอ้ข้างไป
ไม่เลยไปทำงานเราทำงานเรารับจ้างใจเดียว เดี๋ยว โบจะเริ่มดีกระรำโบจะเริ่ม ก่อนเลยนี่มันเป็น
โอ้ ลูกนี่ โอ้
เฮ้ยแล้วมึงยิงไอ้กงหนักๆด่าขอให้ปล่อยให้ตัวเดียวนี่
เฮียหลีออกแล้วครับเสียบเขาเยอะเกิน
ไม่เอาแล้ว เจ็ดการเลยไม่เอาเลย
แค่นี้
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เบอร์18เบอร์18จ่ายให้กับเบอร์13เบอร์13ว่ายังไง
เอา
โอ้ตีลังกาเลย โอ้ติดบล็อกลูกนี่ว่ายังไงบังใคร
มันก็เลย
ยิงไป โอ้ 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 ไม่ต้องยิง
ว่ามันกล้าปลือวะ
สำหรับลูกนี้ เข้าตัวเอง เข้ามือผู้รักษาประตู
ยาวเลย
วางขึ้นมาโอ้บังไข่ม่วงให้กับทีมเพื่อน ว่ายังไง
ไป
บ้าวให้กับดอลลี่
ยิงมายิงยิงมายิงกูลงไปมายิงเลย
คืนหลังให้กับโค้ชนัน โค้ชนันส่งให้กับบังวีบังวีส่งให้กับเบอร์13เบอร์13ว่ายังไงจ่ายให้กับบังวีอีกครั้ง โอ้ หลอกดีมากสำหรับเบอร์18ว่ายังไงบังวีแดงช่องมาลูกนี้ส่งกับไม่บังวีโอ้แรงเกินไปเอาไม่ทัน
<laughs> พอดีชั่วโมงครึ่งไอ้นาทีครึ่งเลย
ว่ายังไง บอลยังอยู่ที่ทีม
หมดวิทย์
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่ทีมมาแป๊บเดียว
ยิงเลยยิงเลยบอลลงไปมายิงเลย
อีดมันได้สักที มันได้สักทีว่ายังไงลูกนี้จ่ายให้กับบังวี บังวีจ่ายให้กับบังหับ ว่ายังไงลูกนี้บังตื้อ โอ้ ไม่ผ่านกองหลังของทีม มันได้สักทีลูกนี้ทะลุมา ว่ายังไงลูกยังอยู่ที่บังวี บังวีว่ายังไง โอ้หลอกกันแล้วครับ ไม่รอดได้วิ่งพอดแรกว่ายังไงลูกนี้เบอร์23ให้กับใคร ให้กับบังวี โอ้ ดีอดมากว่ายังไงบ้างครับลูกนี้โอ้ชนเสาไป
อยากยิงการบน
กันหลังมันก็อยากยิงกันวนกันเลย
ว่ายังไงลูกนี้เบอร์12ให้กับบังวี
อุ๊บอุ๊บสิบแล้วนะ
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เบอร์13ให้กับบังวีบังวีให้กับบังครับ เดี๋ยวไป